สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อครับ มาหาอยู่หากินอีกแล้วครับ EP 2 ครับ แล้วที่นี่เฮ็ดกับข้าวนี่ครับ บรรยากาศลำห้วยครับผม เป็นพะลานหินได้อยู่ตรงนี้ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่จั่งซี้แหละครับ ครับผม เฮ้ย บรรยากาศโคตรได้เลยครับมื้อนี้ โอ้ นายอันทัวร์
โอ้ย
ได้คักแล้วบ่ครับเนี่ย
ได้การครับ บรรยากาศหาได้บ่ได้
พอดีเลยเองวะ มาหาอยู่หากินจังซี่แหละวะ มื้อใดฮ้อนก็มาเล่นน้ำจังซี่แหละครับ ได้การเลยเด้น
แล้วมีโครงการมาตั้งแคมป์ลงสิ เดี๋ยวหาหม่องใหม่ หาใหม่อีก
นะครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ น้ำมีแต่บ่อนหม่องเดียวเด้อครับ อยู่ตรงนี้ มันสิไหลจังซี่
เราต้องหารูปแบบใหม่ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ บรรยากาศดีๆ จังซี่
นี่แหละครับ หากินแบบจังซี่ล่ะ ดีแล้วนะครับ
เราต้องหาบรรยากาศจังซี่ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกหม่องใหม่ ให้หาไปเรื่อยๆ บ่ซ้ำหม่องเก่าครับบัดนี้ บ่ซ้ำหม่องเก่าแน่นอนครับ
แม่น โอ้ นี่ครับ
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยู่
น้ำเดือดแล้วครับ นี่ครับ เมนูก็เลย คุณครับ เชฟไส้เพิ่นสิหาไปขายให้พี่น้องได้กินพร้อมเด้อนั่น แม่เพิ่นดีคักซะ ให้หาแนวกินแลงให้เขาเจ้าพร้อม <laughs> โอ้ เดี๋ยวครับ
ว่าซุมผมเป็นหยังคือว่าหาให้ครอบครัวกินนำแน่ บ่แม่นครับ มันก็มีคือกันครับนี่ครับ
จากตอนตกคุ้มหมดแล้ววะ คุ้มแล้ววะ ไปโดดครับ สวัสดีครับ
มาเลย โอเคเลยจ้ะ
หนัก
ปวดเลย ตัวจับไว้ จับไว้ จับไว้
ครับ แนวกิน แนวมันหากินได้ มันแล่นหนีบ่ได้เร็วครับผม ทีมงานนี้ มือหมานกับหมานครับผม มือบ่หมานกับบ่หมาน คนมันก็ได้สิ ได้ตัวคือว่าสิงมปลาเบิ่งครับผม
โอ้ย ได้ครับ เดี๋ยวหาปลา หาได้ครับ
เดี๋ยวครับ นี่ครับ บักพริกนี่ผมเฮ็ดให้มันคายเครื่องออกนะครับ จังว่าอันนี้จังซี่ ฮะ เอา มา นายทัวร์จะพาไปงมปลาด้วยมือเปล่าครับผม แท้ๆ โอ้ย หากินนำหลุมนำบ่อจังซี่บ่อยู่
ไม่ มันมีสีเด้ มันโดดลงมาเด้
บ่
มันโดดลงมา
ได้เอิ้นมาบ่ครับเนี่ย
ฮะ
เอางมซะก่อน มันได้ก่อนสั่น จังคุยก็ได้
แม่น เบิ่งก่อนนะครับเด้อ ได้บ่ได้
เอา
นี่แหละ น้ำตายโต
น้ำตายโต แล้วหอยขม โอ้ย นี่ครับ แต่หน่วยรุ่นพี่เด้อ
เอาผู้ใดมาแกะกินเนาะ
มันเบิดอายุมันแล้ว เอาลองเบิ่งบวกใหม่กันนะครับ บวกใหม่ก็ดู
โอ้ บ่มีอีกหรอก
ได้การเลยครับ บรรยากาศเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
มันแม่นอีหลีบ่นี่
ใช่ล่ะ ปลายังล่ะ โอ้โห มันโดดมาแต่คือยังนายทั่วว่าอีหลีตัวนี้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ สุดยอดนะครับนี่
มันมีจังซี่ตัวนี่แหม
เอ้า
โอ้ ได้การอยู่เด้
มีจักบวกแล้วครับ บัดนี้ไปหามาต้มให้เฮานี่ โอ้ย นี่แหละเดี๋ยวสิได้กินกันเลย
นี่น้ำไหลมาโดดมา
เออ โอ้ย หมานตัวเนี่ย
หมาน หมาน หมานนี่เด้
ใครก็แมวอยู่
หมานพี่น้อง หมาน โอ้ย
เดี๋ยวครับ ได้การ ได้การ ห่วย หาเบิ่งบวกอื่นก็ได้สนะ โอ้ นี่ครับ อีกผู้หนึ่งครับ ไผเนาะนี่ครับเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ย น่ารักจังเลย ครับ นี่ครับ มีผักหนามพร้อมครับ สิมาลวกพร้อม โอ้ย ได้การ ได้การครับ นี่ครับ บรรยากาศ
ข้างนี้เลย ข้างนี้
จวด นะครับ โอ้ย ตัด
ที่ร้อน
สายร้อนแล้ว จวด จวดอย่างเดียว เมายัง ไป
บ่ต้องทุกข์บ่ต้องยากครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จวดอย่างเดียว
อ้าแล้วตัวนี้ อ้าแล้ว อ้าแล้วนี่เป็นไงล่ะ
สามารถเซฟ สามารถเอาไป
ครับ บักใหญ่หนึ่งสามคน ลูกอยากลูกพ่ออยู่ แล้วจะกินไหม ผัดหอยครับ มื้อแลงมีเมนูต่ออยู่นะครับ ผัดหอย อีแปด
มาที่เดียวได้ละลายครับ
ได้ถุงไปหลายเลย
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้อันนี้ครับ
โอ้ย มื้อนี่ก็ มื้อเดียว มื้อ มื้อ ทวดไปลงมาเนาะ
แต่ว่าจะได้จับ
บ่แม่น
เฮ็ดหยังอ่ะ
จะจับ
โอ้ย จับลูกน้ำ
เบิดเอา
ไว้ว่าเขาอีพากันซื้อหยัง เขาเบิ่งคลิปนี่ว่า
เอา
นี่ของบ่าวแจน เพราะว่าเจ็บใช่ไหม วันนี้หน่อย พวกใครก้อยสู้กินน้ำมันหน้าว่าไง โอ้ย คนเรียกไปหามดแดง
อย่าให้มันอันสุกคักเลย มันสิน้อยไหม
คุณหน้าเอาอีหน่อย ใช้เฮ็ดไว้เถอะ โอ้ย
มันดีครับผม อูมามิ เอาลองเบิ่ง บ่หัดเด้
เอาสิ เฮ้ย เจ้าเฮ็ดหยังนี่ คือกินของไว้ซั่น
เขาเอิ้นของกี
โอ้ย ขี้เขา
บ่เงินเจ้าตัวแบบ
โอ้ย มันอ้าเด้
ก่อนว่าเจ้าเอากิน
กูก็เอาออกเนาะ อ้าไปเลย
เอาคือกินแล้วเด้
มันสูงกว่าพูดแล้ว มันอ้า
ผมก็ว่าลวกผักเยอะ
แล้วออกเลย
บ่ได้กิน กิน ไปสิพูดให้มันอ้า อันนั้นออกนะ
นี่เขาเอิ้นจี่เขา
โอ้ แม่นอีหลี
อันก็เจ้านี่ โอ้ย จี่นี่มันบ่แม่นจี่เขา
ใส่นี่ เซฟใส่ โอ้ อีหลีครับ นี่ก็
วันทิม วันทิมเขาเหมือนกัน
เฮ็ดจี่เขาอีหลีตัว
หาของเลยว่ะ
บ่ได้ใส่ใบคือหมูเด้ บ่คือปลาเด้
วันเฮ็ดหยังเท่าไหร่
โอ้ นี่ครับ
เออ ของจี่
มันเลยตัวนี้ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ว่าพอตกก็ยกดิ
โอเค โอเค เดี๋ยว จะไฟเปล่า
ยกเลย
เราใส่แบบเกี๊ยวไว้เนี่ยเนาะ ใส่ดีๆ กินเละลง
นี่ครับ สุดยอดป่ะครับ สุดยอดแล้วครับ เมนูมื้อนี้ นี่ครับ มีลวกผักหนามพร้อมครับ ปิ้งปลากดพร้อม
แค่นี้แหละ เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อน
นี่ครับ ผมไปตำแจ่วบักม่วงมาแล้วครับ เอาแบบกินกับต้มหอยนี่นะครับ หอยสบนก หอยกราบ นี่ครับ มาเด้อครับเด้อ บัดที่นี่พร้อมแล้ว เมนูไปเลย
นี่ โอ้
ลวกผัก
มาทานแม่นี่ เอาลวกผักกี เดี๋ยวมาเอา
โอ้ เชฟจี่ผัก ผักพายผมตัวนี้
แม่นแล้วครับ
โอ้ นี่ครับ มาตั้งเลยครับ
ย้อน ย้อนแยะ
นี่ครับ พระเอกอยู่ในประจำช่องกันนะฮะเพิ่น เฮ้ย นี่ครับ มันคักอีหลี บรรยากาศกันเลย มาอยู่แล้วกิน อยู่บ้านๆ ง่ายๆ ครับ
โอ้ หนูเบิกกล่องมายังมาหาร้อนนั่นแล้ว
เออ ยากดอก ข่อยเทิงงัวข่อย เอ้ย คิดว่าเพิ่นไปแล้วละมั้ง บ่รับ
มาแล้ว
โอ้ กินเล่นก็อร่อยครับผม หอยไหม จิ้มน้ำจิ้มหน่อย
บ่หอยขอนะครับ หอยงุ่ม
ลวกผักรายการครับผม คุณนายมานั่งนี่ก็ได้
เออ
เมื่อวานนี่กินไปกินนี่ปุ้นว่าผมว่าหอมบอกเจ้า
โอเค
รสดีอยู่นี่อยู่บ่
บ่
ว่าไปกินทั้งปุ้นเนาะ มันห้วยหว่า ก็ดี
ก็ไม่ร้องบอก
เพราะว่ามันไปกินทั้งปุ้น
ดูดีบ่ได้ครับ บรรยากาศ ครับ หาใหม่ๆ มาสดๆ ครับผม แล้วก็มาต้มเลย เนี่ย บ่หัดนะครับ มันเสาครับผม
นี่สุก นี่สุก
ยังก็เพิ่นว่า ทำยังไงที่จะเป็นสุขนะ ก็อยู่เลยวันพฤหัสไปนะ ก็อยู่เลยวันพฤหัสไปก็เป็นสุขครับผม
เออ นี่ครับแท้ อันนี้เขาเอิ้นหยัง อันนี้เขาเอิ้นหยังเซฟ
ตามเซฟเด้อคุณ
เซฟเขาเอิ้นหยังนี่
หอยเลีย
ฮะ
หอยเลีย
หอยเลีย กินกับหยังก็แซ่บครับผม อยู่ข้างทุ่ง มันกลางทุ่งครับ
กลางน้ำ กลางน้ำ
กลางน้ำเลยล่ะ
กลางน้ำเลยตอนเนี้ย
ลาดอินกลางน้ำเลยครับ
นี่บ่าวพันธุ์ว่าผักหยังบ่แม่น ผักหนามบ่
ผักหนามครับ
ผักหนาม
กินเบิ่งครับ
มันเป็นฝาดๆ บ่เฮ้ย
หวานบ่
นึ่งใส่ปลา นี่น้อย
นึ่งใส่ปลาครับ ผัด เขาก็ผัด
คืออยู่
ได้การเลย
นี่มาหอยเราไปปลูกไว้เห็นบ่ บ่ค่อยเหรอ ฟาร์มเลย
ผักหนามครับ บ่ได้ถ่ายตอนนั้น เบิ่งครับ อากาศมันร้อน เปิดโทรศัพท์ขึ้นนี่ ดับปึ๊บ ดับปั๊บเลย
ช่างอะ
มันร้อนครับ ร้อนดีหน่อย
โอ้ แล้วม่วงหาใหม่ๆ มันเหี่ยวแล้ว ไม่ต้องเกรงใจครับผม ขอป้างเลยสิเลย
นี่ครับ เปรียบเสมือนหอยนางรมครับ นี่พี่น้อง เนี่ยหอยนางรมเลยนี่ ก้อนแปลกเนี่ย
นี่บ่ต้องเกรงใจคือว่าคุณบ้าน กูเป็นผู้เฮ็ดได้หน้าแล้ว
ข้าวเลย
ก็ละมักอะ อันนี้
คนป่าเข้ากันเลย
เออ เออ นี่ แม่น
เหลือก็เอามาขาย กำละ 10 บาท
คุ้มบาท
เจ้าเริ่มมาเอาสบู่แล้ว
เดี๋ยว
เจ้ามา
ต้องนอนของอันนี้คือหัวโต
นอนเฝ้าอ่ะ
โลขาดไปเลยเด้อ ตั้งสิได้เลย บ่รู้ บ่เลย 10 กว่าโลเด้อ ไม่เคยถือ มันถือกูว่าเนาะ ยังเห็นได้มาเราอยู่ เขาเป็น ใครไม่รู้เนี่ยลุงพล
อืม
ไม่ค่อยถือละ
ได้กล้ามไม่คือส่ง
คือได้บ่ได้หลายแล้วว่าผม10 กิโล8 โล 5 โล
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
<laughs> ต้องเข้าใจได้พระเอก อันเซฟเนี่ย
โอ้เด็กอ่ะ
<laughs>
เอา
เฮ้ยเนี่ยครับ เนาะกินข้าวกลางแม่น้ำเนาะ
แม่น้ำเลย กินหมวกนะเซฟ กินหมวกเจ้านะเจ้าก็หน้าดำกินหมวกขึ้นกัน
เอ
เออ้ไอ้สัตว์นะแม่
ย แรปเตอร์โยโย่ไปนั่น
เปลี่ยนมุมใหม่นะแม่เนาะเจ้า เนี่ยไกลๆมันใส่มุมเรียนมุม
เอา
ตัวกระถอดหมวกนี่มันคำแห้งนะอาจารย์
โอ้เขาไม่มากินมือวัน
เอาว่าสิแม่เนาะ คำแห้งเลยยังใส่หมวกอยู่พอทุกวันไปถอดเสื้อแม่ดำเลยนะ
โอ้คนขาวดำเบิดแล้วครับ
โอ้ยดำเลยเนี่ย
เอาเด้อครับเด้อ การนี้รถ
เห็นปะ เขานั่งใส่ก็ได้ นั่งเห็นเบิดมุมห้อง โอ้ย เป็นคนแท้นี่ฮะ
โอ้บ่เออป่าโอ้
โอ้ ย
ย
ว่าเสียบใส่มีแผนนะ
ลืมข้าวเลย
บ่อันฮักกันให้ เจ้าที่เพิ่นแหน่
เอาไหมเอาไหมเฮ็ดเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
เอา
เดี๋ยว
เฮ็ดไหม
โอ้ยพอดีนะลูกหลานที่เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดคน
กินใกล้สิแต่บ่ได้เอามากินเด้อครับป่าเพิ่งเอามา นี่ครับผมมีหอยหัวหอยเชอรี่พร้อมเด้อผมเอาตาเอาให้พร้อม ปูเพิ่นมักกินย่าเพิ่นมักกินหัวตัว
วะ เออเป็นหยัง
ไปพร้อม
แจ่วใส่จักนิดนึงครับแจ่ว
เออ
ลูกหลานตำแจ่วม่วง เฮ็ดคำเขา
โอ้ บ่แม่นเด้อครับลืมคิดพอครับ
ให้
เดี๋ยวว่าให้กันเด้อ ปู่ย่า
โอ้
เอาให้เพิ่นเด้อ มัน
เอาหนามันมาเนื้อปูใหญ่
เออมาหมดนามัน โอ้ มาวันหน้าตามตัวตรงเด้อ
โอ้ยยามมาหากิน
นี่ครับ
เล่นปลา
วัฒนธรรมวิถีอีสานของไทเฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ครับ ต้องให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ก็ให้ลูกหลานมาหาอยู่หากินนะครับ
ก็ไป
หากินต้องให้ปลาใหญ่เนาะ มื้อนี้หางูในโบกเลย บ่ปุ่น มื้อนี้งูในโบกแล้วพี่น้อง บ่ กองโต
อืม
เราจะมี EP ต่อไปนะครับ ตอนแรกนี่เป็นหน้าที่ของเชฟ เชฟที่นั่งของแรง
ผัดหอยครับ
ผัดหอยบ่
ผัดหอยนี่แหละครับ ผัดหอยกาบใส่นี่ก่อน
ใส่กระทะ
ใส่พริกแกง
ด้วยเอาน้ำตาลอันเป็นไว้อัน
โอ้ อยู่เตียง
ว่าตัวอยู่บ่ อ๋อ รู้ว่าไว้ เอาไว้แล้ว เอาไว้ใส่น้ำผัดมัน น้ำตาลอันนี้นะ
เออ น้ำตาลปี๊บ
บ่แม่น น้ำตาลต้นตาลนี่
บ่
เดี๋ยว ถุงละ 50 เลยเอาสิ น้ำตาลต้นตาล อุ้ย น้ำตาลอันนี้ บ่แม่นน้ำตาลปี๊บเด้
มันออกที่ ออกที่ไอ้ที่เย่
ไหน
น้ำตาลที่บ้าน
มันก็ออกที่บ้าน
น้ำตาลปี๊บนะ มันคือกัน
มันคือกันล่ะ แต่คนละอย่างกัน
พอกินอยู่เนาะเชฟเนาะ หอยเนาะ
เอาไปเลย
แซ่บปานนี่ หอยสดเด็ดกินอยู่บ่ หอยสดกินเนี่ย หอยปังมั้ง มันแซ่บอ่ะ
น่าก้อยหอย
มีฮอต FC โอ้ มีฮอตเอฟเฟกต์กับผมมาที่นี่
เอ้ย จะได้ทำไปหรอ แก่
มีหนังต้นอยู่
แก่ ต้นนี้อ่อนอยู่ เป็นหนองเด้อ แต่เป็นแก่
ยอดครับผม สุดยอด มือมัน คักๆ อยู่ครับ
พวกเขาดำเบิดแล้วล่ะ
เออ
ดำเบิดแล้ว
โอ้ย จึงได้เนาะครับ เนี่ย บรรยากาศก็ได้ครับ ว่าแท้ ครับ โอ้ย จักหน่อยมัน พวกไทแพเพิ่นก็สิมากาง โอ้ อยากได้เด้ครับเนี่ย แพว่า พอซื้อ พออยาก มื้อใดอยากกินปลา พอได้ออกมาดึงสะดุ้งกินอยู่เด้ครับเนี่ย เขาเจ้าบ่ขายบ่วะ พอได้แหล่งบ่อนให้ต้อนรับ FC พร้อมเนาะ มากินปลากินกับเล่นน้ำอยู่จั่งซี้นะครับ เบ้ย แซ่บคักเนี่ย เบิ่งเชฟใส่ก็ได้ครับผม หีดยาออก แซ่บหลายว่าซั่นเพิ่นว่า
หาหมอลง
ออกทางบ้านยายเจ้าของ
พุ่น แนวใดพุ่นครับ อยู่บนหัวเข่าพุ่นพุ่น
บ่ต่ำกว่า บ่ไหว
โอ้ย โอ้ย บ่ได้ขาย
ว่าน่ะ ขาย 1,000 ครับ
เพิ่นสิไปเฮ็ดขายถุงละ 20 บาทเด้อครับ หอยขม
ไม่หลายเด้อ ตลาดเจ้า
มีแต่หน่วยอ้วนเลย เต็มเลย
สุดยอดอีหลีครับ โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศ มันสิเป็น บ่รู้กันครับ น้ำมันขึ้นไหลมาตลอดจังซี่แหม ผมก็ไม่ทราบคือกัน เพิ่งมาครั้งแรกคือกันครับ บ่อนนี่
บ่ได้ขาดวัง
ต่อไปเก็บบรรยากาศให้
แม่นครับ
บ่ บ่ได้ขาดวัง ใกล้จะขาดแล้วนี่ เขาเอิ้นบกลง บกลง ขาด ขาด
ยังโอเคอยู่เด้ครับ แต่ว่าอิ่มแล้ว แจ่วบักม่วงก็ได้การคักครับผม
สุดยอด
เฮ็ดเมนูง่ายๆ บ้านๆ ก็คือเก่าแหละครับ แซ่บเหมือนเดิม
บ่บ้านๆ ก็คือมาน้ำตกน้ำไหล เอาเพื่อหยังวะ
เสียอย่างเดียวครับผม ดีกรีเขาบ่พอปานใดวะ
บ่เป็นหยัง
ขวดใหญ่เบิดบัดนี้แหม โอ้ สามคนครับผม
เอาไปที่บ้านมีหลายครับ
บรรยากาศมันได้เด้เนาะ เสียบใส่
แล้วมื้อหน้าหาจอบหม่องอีก หม่องใหม่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง หม่องหลากหลาย เฮาจะซ้ำหม่องเก่าบัดนี้ บ่ได้ซ้ำหม่องเก่าเลยบัดนี้ เฮาสิไปเรื่อยๆ
ครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ
โอ้ ปลาพอดี ตัวพอดีก้อย
ร่ำรวย ร่ำรวยนี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ อุ้ย น่ารักทุกคนเลยครับผม สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับ เดี๋ยวเก็บของสัมภาระกลับบ้านครับบัดที่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ